อรุณสว่างยามเช้ากับพุทธพจน์เตือนใจ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสเรื่องเป้าหมายของการเกิดเป็นมนุษย์ไว้ว่า ชนเหล่าใดประพฤติธรรมในธรรมที่พระพุทธเจ้ากล่าวดีแล้ว ชนเหล่านั้นจะข้ามแดนมฤตยูที่ข้ามได้โดยยาก การใช้วันเวลาให้คุ้มค่าในโลกนี้ ต้องเอามาใช้ในการสร้างความดี สร้างบุญ สร้างบารมี โดยแสดงออกทั้งทางกาย วาจา ใจ ให้เกิดความบริสุทธิ์ ให้ถึงพร้อมด้วยการให้สิ่งของ ให้อภัย ให้กำลังใจ ให้ความเข้าใจ ไม่เอารัดเอาเปรียบใคร ให้ความปลอดภัยแก่ทุกๆชีวิต พร้อมกับทำจิตของตนให้ผ่องใส ซึ่งคนส่วนใหญ่ยังไม่เข้าใจ เรื่องความเป็นจริงของชีวิต ไม่รู้ว่าเกิดมาทำไม ตายแล้วไปไหน บุญบาปมีจริงไหม ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าโลกมนุษย์นี้เป็นโลกแห่งการเกิดมาสร้างความดีสร้างบารมี ความเป็นจริงของชีวิตอย่างนี้ไม่ว่าเราจะรู้หรือไม่รู้ก็ตาม ขึ้นชื่อว่าเกิดมาได้อัตภาพความเป็นมนุษย์นี้แล้ว มีจุดประสงค์หลักคือ เกิดมาสร้างบารมี ทำพระนิพพานให้แจ้ง เพราะพระนิพพานเป็นจุดสุดท้ายของชีวิต เป็นเป้าหมายอันสูงสุดของทุกๆคนบนโลกนี้ จากส่วนหนึ่งของรายการธรรมะเพื่อประชาชน โดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย